สิ่งสกปรก ราดและเทใส่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ตอบโต้นางแม้แต่คำหนึ่ง ท่านนบีเดินผ่านไป ด้วยความอดทน ครั้งแล้วครั้งเล่าที่นบีเดินผ่านบ้านนางก็ถูกกระทำเช่นนั้น จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งนบีเดินผ่านโดยบ้านนางโดยที่นบีไม่ถูกราดด้วยกับสิ่งปฏิกูลเหล่านั้นนบีก็ถามคนข้างบ้าน ว่าหญิงคนนี้หายไปไหน ไม่มาทำเหมือนกับเยี่ยงที่นางเคยทำทุกวัน ถูกบอกกับท่านนบีว่านางนั้น ป่วย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้าไปเยี่ยมนาง เมื่อนางเห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเข้าไปเยี่ยมนาง ท่านพี่น้องครับ คำพูดหนึ่งที่ออกมาจากอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ด้วยกับอะไรครับด้วยกับมารยาท ท่านพี่น้องครับวันนี้มีบุรุษใดอีกมีมนุษย์คนไหนอีก ที่ประวัติศาสตร์ของเขา ทั้งที่เปิดเผยแล้วก็เร้นลับ ถูกบันทึกไว้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นลักษณะท่าทางของท่าน ไม่ว่าจะเป็นมารยาทของท่าน ไม่ว่าชีวิตของท่านในขณะที่ท่านอยู่กับเพื่อนฝูง ไม่ว่าชีวิตของท่านในขณะที่อยู่กับบรรดาเหล่าสาวกของท่าน ไม่ว่าชีวิตของท่านอยู่กับบรรดาภรรยาของท่าน แม้กระทั่งเรื่องของการถ่ายทุกข์ ซุบฮานัลลอฮ์ ถูกบันทึกถูกรายงาน ด้วยกับผู้ที่รายงานมากที่สุดวันนี้ถ้าเรากลับไปรื้อประวัติศาสตร์ของบุคคลในอดีต ไม่ว่าจะเป็นนบีก่อนหน้าท่าน เราจะไม่สามารถเจอรายงานแม้แต่หนึ่งรายงานที่มีสายรายงานชัดเจนว่านบีท่านนั้นบุคคลคนนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ อิลลารอซูลุลลอฮ์ ยกเว้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ถ้าเกิดเราจะเอาเรื่องราวของท่าน มาพูดให้หมด เอาเฉพาะสิ่งที่ถูกต้องที่รายงานถึงท่าน แน่นอนคุตบะห์ อีกสักกี่ร้อยคุตบะห์ก็ไม่สามารถที่จะบรรยายไม่สามารถที่จะพูดได้หมดการ บรรยายของนักวิชาการก็ไม่สิ้นสุดแต่สิ่งหนึ่งครับท่านพี่น้องครับที่อยากจะเรียกร้องท่านพี่น้อง เชิญชวนท่านพี่น้อง ประการแรกเลยครับก็คือการศึกษาทำความเข้าใจในซีเราะห์ประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ไม่มีประวัติศาสตร์ หรือประวัติชีวิต ของบุคคลใดที่มีความสำคัญความยิ่งใหญ่และมีบันทึกที่ละเอียดมากที่สุด มากไปกว่าท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างที่จะกลับไปทบทวนครับท่านพี่น้องครับ สาเหตุทั้งหลายแหล่ที่มันกำลังเกิดขึ้นที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสุนนะห์ของท่าน ประวัติศาสตร์ของท่าน และอัลกุรอานถูกนำเอามาล้อเลียนก็เพราะเนื่องจากเรานั่นแหละ เรามีของดี เรามีของเด่น เรามีของเยี่ยมแต่เราไม่เคยได้ใส่ใจมันไม่เคยที่จะแสวงหามันไม่เคยที่จะปฏิบัติตามมันไม่เคยจะสรณะกับมัน ท่านพี่น้องครับเราปล่อยลูกหลานของเราให้เรียนแบบพวกตะวันตก มากมายที่มันเข้ามา เราไปภาคภูมิใจกับปริญญาที่ลูกของเราได้มา ทุ่มเทให้ขายสวนขายดินขายบ้าน เพื่อที่จะให้พวกเขาไปเรียนความรู้ ก่อนที่พวกเขาจะรู้ศาสนา ส่วนมากของพวกเขาก็สายไปเสียแล้ว ฉะนั้นครับท่านพี่น้องครับ อยากจะเชิญชวนท่านพี่น้อง นำเอาซีเราะห์ประวัติศาสตร์ของท่านนบีที่ท่านจะจ่ายเงินมันเป็นเพียงไม่กี่บาท หาซื้อตามร้านหนังสือ เอามาอ่าน เอามาพูดเอามาคุยกัน ให้มากๆในวงสนทนาของท่าน รอซูลเป็นอย่างไร เราจะทำอย่างไรให้เราปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านให้ได้ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ค้ำประกันและยืนยันไว้แล้วว่าการที่เราจะแสดงออกว่าเรารักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการที่เรานั้นปฏิบัติตามท่านรอซูลุลลอฮ์ อินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์ หากพวกเจ้ากล่าวอ้างว่าพวกเจ้ารักอัลลอฮ์ จงปฏิบัติตามฉันเถิด หมายถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุฮิบกุมุลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะรักพวกท่าน มันคิดได้ง่ายๆคิดชัดๆเราไม่ต้องไปตัฟซีรให้มาก มันเป็นเงื่อนไขเราจะให้อัลลอฮ์รักเรา อัลลอฮ์บอกเห็นไหมอัลลอฮ์เราไม่เห็น เหมือนกับวันนี้เรารักภรรยาของเรา เรารักลูกของเรา เราทำยังไงก็จะแสวงหาสิ่งที่เขาต้องการเอามาให้เขา ถ้าเรารักอัลลอฮ์ เรามองไม่เห็นเราไม่เห็นพระองค์พระองค์ทรงเห็นเรา เราจะทำอย่างไร อัลลอฮ์ก็บอกวิธีทำให้กับเราก็ทำอย่างนี้สิ ตามรอซูลของเจ้า ตามรอซูลของอัลลอฮ์ นั่นแหละที่จะบอกว่าเจ้านั้นรักฉัน เป็นข้อพิสูจน์ที่ให้เห็น เมื่อเราเรียนรู้แล้วครับท่านพี่น้องครับเราเอาแบบอย่างเหล่านั้นมาปฏิบัติ มีอะไรอีก ท่านพี่น้องถามหลายๆคนที่ทำได้อัลฮัมดุลิลละห์อยากจะให้พี่น้องทำได้เคยมีไหมครับที่ท่านพี่น้องตื่นขึ้นมาแล้วพี่น้องอ่านอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอะฮยานาบะดะมาอามาตะนาวะอิลัยฮินนุชูร ทำไมท่านถึงอ่านดุอานั้นก็เพราะรอซูลสอน วันนี้ท่านพี่น้องจะเดินเข้าห้องน้ำพี่น้องก้าวเท้าซ้ายเข้าไป บิสมิลลาฮิอะอูซุบิกะมินัลคุบซิวัลคอบาอิสท่านพี่น้องกล่าวคำนี้กล่าวดุอานี้เพราะอะไรเพราะรอซูลสอน ทุกวิถีชีวิตของเรามีรอซูลุลลอฮ์มีแบบอย่างมีซุนนะห์ของท่านหมดสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับที่จะเอามาชนะ บรรดาพวกศัตรูทั้งหลายที่กำลัง พยายามหาหนทางที่จะสร้างความวุ่นวายในสังคม เรามีสักกี่ที่มีสักกี่หน นะครับเราจะต้องจัดการเราจะต้องเริ่มครอบครัวใครครอบครัวมัน ยาอัยฮัลลซีนะอามานูกูอันฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ วันนี้เรายังไปแสวงหา ปัจจัยยังชีพที่จะเอามาแทนเอามาให้เรากินเอาให้เรามีชีวิตได้ เรายอมเสียเวลาเรายอมตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสอง ฝ่าเข้าไปในป่ายาง นะอาจจะมีงูอาจจะมีแมงป่องเราไม่กลัวมันเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งแค่ปัจจัยในดุนยา แต่วันนี้ เราจะเสียสละดุนยาเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งศาสนาเพื่อจะให้รู้ในเรื่องของศาสนาเรากลับบอกว่าไม่มีเวลา เราเสียสละมันไม่ได้ เรายอมมันไม่ได้ค่ามันไม่ได้เดี๋ยวค่อยเอาและผลสุดท้ายมันเกิดคืออะไรครับฟัลยะฮตะลิลลซีนะยุคอลิฟูนะอันอัมริฮิอัยยุซีบุฮุมฟิตนะตุนเอาอาซาบุนอะลีม จงเตือนเถิดบรรดาผู้ที่ทำขัดต่อคำสั่งของเขารอซูลุลลอฮ์ อัยยุซีบะฮุมฟิตนะตุน ว่าฟิตนะห์นั้นจะประสบกับเขา การทดสอบจะประสบกับเขา เอาอาซาบุนอาลีมหรือการลงโทษอันยิ่งใหญ่ พอเราไม่ได้ศึกษาพอเราไม่ได้ทุ่มเทกับมัน เราไม่รู้พอเราไม่รู้เราก็ทำขัดต่อแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และผลของมันก็คืออะไรครับอัลฟิตนะห์ ฟิตนะห์ที่กำลังเกิดขึ้นมันไม่ใช่เกิดนอกบ้านแม้กระทั่งในบ้านเราก็เกิด ไม่ใช่ในบ้านของคนที่ไม่รู้แม้แต่บ้านของคนที่รู้ก็เกิด หรือไม่ใช่ การทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดูในประวัติศาสตร์ในอดีตก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดารอซูลอีกหลายท่านที่อัลลอฮฺทดสอบด้วยกับลูกของพวกเขา อัลลอฮฺทดสอบด้วยกับบรรดาภรรยาของพวกเขา อัยยาซุบิลละห์เราขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นครับท่านพี่น้องครับ ด้วยกับเวลาด้วยกับสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆวันนี้เราไม่รู้ว่า มันจะเกิดเมื่อไหร่ แต่อะไรจะเกิด มันต้องเกิดไปตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้ วันกิยามะห์ต้องมา การทำสงครามระหว่างมุสลิมกับยูฮูดีต้องมา วันนั้นเราจะอยู่ไหน สวนยาง สวนปาล์ม ธุรกิจการงานของพวกเรา มันจะอยู่ไหม เราจะห่วงมันลูกหลานของเราถ้าเราไม่ทันลูกหลานของเราจะดูแลรักษามันได้ไหม ภาวะสงครามแน่นอน มีแต่ความเสียหาย ไม่ว่าชีวิตไม่ว่าทรัพย์สินแต่สิ่งเดียวเมื่อเขาตายในสงคราม เขาจะตายอยู่ข้างของใคร เราจะตายอยู่ข้างของใครข้างของยิวยะฮูดีนัสรอหรืออยู่ข้างของมุสลิม นั่นเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิด มันไม่ใช่สั่งสมกันอยู่ๆพวกมันจะเป็น ในเรื่องของฮิดายะห์จากอัลลอฮ์มันต้องมาจากการขนขวาย มันมาจากความต้องการทางจิตใจของเราด้วย มันไม่ใช่มาเพียงฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนกับเมื่อกี้ประวัติศาสตร์บรรดาภรรยาลูกๆของนบีทั้งหลายในก่อนหน้าที่อัลลอฮฺทดสอบพวกเขา หรือแม้แต่คนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รักมากที่สุดในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ ก็คือท่านอบูตอลิบ คอยปกป้องคอยคุ้มกัน คอยช่วยเหลือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดที่ท่านทำการดะวะห์เผยแพร่ในนครมักกะฮ์จนกระทั่งท่านตายไป ท่านไม่สามารถที่จะกล่าวอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ได้ อัลลอฮ์ลงประทานลงมาว่าไงครับ อินนะกะลาตะฮดีมันอะฮบับตะวะลากินนัลลอฮะยะฮดีมันยะชา มุฮัมมัดแท้จริงเจ้าไม่สามารถที่จะให้ทางนำกับคนที่เจ้ารักได้แต่ทว่าอัลลอฮ์ต่างหากจะให้ทางนำ ฉะนั้นครับท่านพี่น้องครับวันนี้คนที่เรารัก เราจะทำอย่างไรเราจะเตรียมตัวอย่างไรภรรยาของเรา ลูกๆของเราพี่น้องของเรา เครือญาติของเราพี่น้องมุสลิมโดยทั่วไปของเรา เราอย่าไปหลงอย่าไปมุ่งอย่าไปพะวง ในเรื่องปัจจัยที่มาจากอัลลอฮ์ ริสกีมาจากอัลลอฮ์หลายคนพยายามที่จะขนขวายออกมายกทัพเรือทั้งหมดออกไปหน้าน้ำทะเลเพื่อต้องการจะให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาหวังแล้วผลสุดท้ายเขาก็ได้นิดเดียว ได้มานิดเดียว หลายคนที่เรือเขาลำเล็กนิดเดียวออกไปในท้องทะเลอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้มาซึ่งริสกีมากมายมหาศาลเกินกว่าที่เขาจะคิดมายะตะกิลลาฮะยะจะอัลละฮูมัครจาวะยัรซุกุมินไฮซุลายะตะซิบ ใครก็ตามที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะให้ทางออกกับเขาและอัลลอฮ์จะให้ริสกีกับเขาโดยไม่คาดคิด โดยไม่ได้วางแผนเอาไว้ว่ามันจะได้มา นี่ครับท่านพี่น้องครับ เราจงมุ่งหวังจงพยายามในสิ่งที่เราควรจะได้รับ นั่นก็คือความสุขในโลกหน้าและโลกนี้แล้วก็โลกหน้าด้วยการทำการศึกษา ให้เข้าใจ และเมื่อเราเข้าใจแล้วให้เราปฏิบัติในสิ่งที่เราศึกษา หลายคนไปเรียนไปฟังไปดูไปชมโทรทัศน์มีกี่ช่องดูทุกช่อง ที่สอนเรื่องศาสนาแต่กลับไม่ได้เอาสิ่งเหล่านั้นมาทำในชีวิตของเขามาเอามาปฏิบัติในชีวิตของเขา ผ่านไป10 ปีผ่านไป20 ปีก็พนัน ฉะนั้นให้เราตัดสินตัวของเราเอง และเลิกไม่มีอะไรสายครับท่านพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รับการเตาบะห์ของบ่าวของพระองค์ตราบใดที่ชีวิตยังไม่มาถึงของพระองค์ ขอให้ท่านพี่น้องทั้งหลาย และก็ตัวผมเองก็จะพยายามในการที่จะให้ได้มาซึ่งความรู้ ในเรื่องของศาสนา เพื่อที่จะปกป้องตัวเอง ครอบครัว ญาติพี่น้อง และพี่น้องมุสลิมโดยทั่วไป ให้พ้นจากไฟนรกของอัลลอฮ์ อะกูลิกอลิฮาดา อัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลซัม ฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุ